นายชอบฉันตอนไหน แล้วทำไมถึงชอบ
เมื่อคุณถามผม ผมต้องหาคำตอบ คงเป็นตอนนั้น
ก็ฉันบอกคุณไปแล้วไง ไม่มีใครรักฉันเลยสักคน
ตอนนั้นผมรู้สึกสะเทือนใจ
ฉันชอบอยู่คนเดียวมาก
ความสะเทือนใจจางไป ผมกลับรู้สึกหวั่นไหวแทน หลังจากวินาทีนั้น ผมเริ่มรักคุณอีกครั้ง ตอนนั้น ทำไมถึงเป็นตอนนั้น เพราะคุณดูน่าสงสาร หรือเพราะคุณอยู่ในใจผมมาตลอด ผมพยายามหาเหตุผล ทำไมถึงเป็นคุณ ทำไมผมถึงรักคุณ ผมจะหาคำตอบมันได้ไหมนะ อ้าวคุณวันนี้กลับมาเร็วจัง เสียงดัง คุณ กินข้าวมาหรือยัง นี่คุณ ตอบผมหน่อยสิ
ฉันชอบอยู่คนเดียว นายเคยบอกว่าจะทำให้ฉันมีความสุขไม่ใช่หรอ งั้นก็ปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวสิ เข้าใจปะ
ผมเข้าใจแล้ว ก็พูดดีๆก็ได้ไม่เห็นต้องทำหน้าบึ้งแบบ ผมมีคำตอบให้คุณแล้ว เหตุผลว่าทำไมผมถึงรักคุณ คือ ผมหาเหตุผลไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีเหตุผล มันยิ่งทำให้ผมมั่นใจว่า มันคือรักแท้ เพราะถ้าเกิดคุณรักใครสักคนด้วยเหตุผล พอเหตุผลเปลี่ยน ความรักก็จะเปลี่ยนตาม ผมรักที่คุณเป็นแบบนี้ ผมรักคุณโดยไม่มีเหตุผล นี่ อย่ายิ้มแบบนั้นสิ มันดูเหยียดเหยียดยังไงก็ไม่รู้อะ
นายกำลังแต่งเพลงอยู่เหรอ เพอเจอร์